นายณภัทรควงนางเอกดังร่วมงานวันเกิดคุณแม่ แฮปปี้สุดๆสำหรับแม่หมูพิมพกา ดังลูกชายนายณภัทรและใบเฟิร์นพิมชนก จัดเซอร์ไพรส์วันเกิดให้พร้อมถ่ายร่วมเฟรมกันจนหลายคนแซวว่าอบอุ่นดูเหมือนเป็นภาพครอบครัว ด้านแม่หมูพิมพกาได้เปิดใจกับทางทีมข่าวว่าวันเกิดที่ผ่านมาสนุกคึกคืนกว่าทุกปีสำหรับแม่วันเกิดไม่ได้มีอะไรพิเศษจริงๆ ปีนี้ว่าจะอยู่เงียบๆ แต่กลายเป็นคึกกว่าทุกปีเลย น้องนายใบเฟิร์นทีมช่างแต่งหน้ามาเซอร์ไพรส์ไม่รู้เลยว่าใบเฟิร์นจะมา เป็นการเซอร์ไพรส์ครั้งแรกที่ทำให้แม่เซอร์ไพรส์จริง เอาใบเฟิร์นมาแอบอยู่ในบ้านนานมาก และแม่หมูยังเอ่ยปากชมสาวใบเฟิร์นว่าใบเฟิร์นน่ารักมาก ขยันทำงานทำให้นึกถึงตอนเราสาวๆ คือทำงานอย่างไม่ลืมหูลืมตา และใบเฟิร์นมีความอดทนสูงมาก ขยันตั้งใจ และชอบความเป็นมืออาชีพ ความเป็นนักแสดงของใบเฟิร์น ความสัมพันธ์ของนายและใบเฟิร์นอีกว่า แม่มองว่าสองคนนี้เป็นเพื่อนร่วมงานกันมา ถูกสะกดจิตมาแล้วให้เป็นเพื่อนกัน และแม่เป็นคนชอบอยู่กับคนสนุก ตลก เรียกเสียงหัวเราะได้ และสองคนนี้อยู่ที่ไหนก็หัวเราะ ถือว่าเป็นวันเกิดที่มีความสุขกว่าทุกปีที่ผ่านมา